สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ พฤศจิกายนนะ เพราะว่า วันเนี้ยมันจะมีตู้การันตี แจกตัวละคร ห้า ดาว จากภาคที่สองนะ หรือ อี พี ที่สองนั่นแหละ ซึ่งตัวละครเนี่ย มันจะมี จีเซล สเตล่านิวนะ แล้วก็ อ่า สเตล่านิวก็คือสเตล่าภาคสองนะ แล้วก็มี อ่า ฟาลี่ เมลฟี่ อ่า แล้วก็จักรพรรดินีโรซาลินนะ เดี๋ยวดูตามในนี้ก็ได้แป๊บนึง อ่ะ มีจีเซล มีโอดิฟ มีฟาลี่ มีเมลวี่ สเตล่า สเตล่าภาคสองอ่ะ แล้วก็มีจักรพรรดินีโรซาลินนะ แล้วก็โคลเอนะ ถ้าถามความเห็นของผมนะ อ่า หน้าตู้สองตัวเนี่ยจำเป็นต้องมีนะครับ คือ G Cell อ่ะ เป็นสาย damage ที่ควรมีนะครับ ส่วนสเตล่าเนี่ยเป็นสาย sup ที่ควรจะมีนะ คือสเตล่าภาคสองเนี่ยเขาจะเป็นสายที่เหมาะกับ arena ในช่วงนี้นะครับ arena ที่เน้นล้าง buff ส่วนใหญ่เนี่ยสเตล่าภาคสองเนี่ยมันจะมี skill การล้าง buff ที่หนึ่งทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีสักตัวหรือสองตัวถือว่าดีมากนะครับ อ่ะ ผมเล็งเป้าหมายไว้ว่า ขอตัวละครในภาคสองนะครับ เพราะว่ามันก็ภาคสองหมดเลยนี่หว่า เออ ผมหมายถึงว่าขออะไรก็ได้นะครับ จริงๆ แต่ไม่ใช่ G Cell ก็ได้นะ ก็คือ นอกจาก G Cell อ่ะ กับจักรพรรดินีโรซาลินเนี่ย ที่เหลือผมได้หมดนะครับ โอ้โอดิฟก็ไม่ต้องก็ได้นะ คือสามตัวละครที่ผมพูดถึงอ่ะ ไม่ต้องมานะ แต่ขอแค่ตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีนะครับ นะ ก็ไปลุยกันเลยอันนี้การันตีอยู่แล้วนะ สเตล่าก็ต้องมา จะเป็นใครนะครับ ผมขอ โอ้ มา โอ้ จักรพรรดินีโรซาลินนะ ไม่เป็นไร ขอไปเพิ่มช่องแล้วกัน เสียดายนะครับ ที่ไม่ได้ตัวใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะ แต่ผมว่าผมจะรอสุ่มตู้ไอ้ double chance เนี่ย สัปดาห์หน้าคงได้สุ่มนะครับ ก็ อันนี้ตู้พรีเมียมนะ ก็คือสำหรับสายเปย์ only นะครับ ก็คือ เอาง่ายๆครับ เติมเงินเฉพาะสายเปย์เท่านั้นที่ที่จะได้นะครับ แล้วตัวละครที่คุณจะได้นี่คือตัวเทศกาลทั้งทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็มี Star Fest โอ้มันรวมหมดเลยนี่นะ ถ้ามันรวมหมดก็ <laughs> แล้วแต่ดวงแล้วกันนะ ส่วนโปโปน่าผมค่อนข้างเฉยๆคือกดตาม ผมทำคลิปไว้แล้วล่ะ ตู้โปโปน่านะ แต่ กะว่าจะทำอ่าลง YouTube แหละ แต่ยังไม่มีเวลาเลย อ่าที่เหลือมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอ้ ตอนนี้ก็ตู้เปเหมือนกันนะครับ เป็นตู้อ่าซิมโบนะ เดี๋ยวขอดูซิมโบมีอะไรบ้าง โอ้ มีอาวุธไอ้นี่ด้วย อันนี้ก็น่าสน อันนี้กัน damage reverse slash ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้เลย แล้วก็ มี โอ้ มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ไอ symbol ว่ายน้ำ ถ้ามันมี symbol อ่ะ แบบ limit ก็โอเคนะ แต่สำหรับสายเปย์ อ่า อันนี้ก็ ตั๋วสี่ดาว อันนี้ก็สายเปย์อีกแหละ เออ เอาเป็นว่านะ จักรพรรดินีโรซาลินก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็น เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์ เขาเขาเรียกว่า over counter นะครับ เพราะว่า ข้อเสียของของอย่างเดียวของโรซาลินคือ ปกติโรซาลินปกติที่เรารู้จักเนี่ย เขาจะกระโดดรับแบบมี protect ใช่ไหม ก็คือ กระโดดล่อตีน่ะ แต่ จักรพรรดินีไม่กระโดดนะครับ ก็จะ ยืนอยู่เฉยๆ ถ้าโดนตีก็คือ เคาน์เตอร์ทุกตัว แรงด้วยนะ แต่แค่ว่านั่นแหละเป็นข้อเสีย ถ้าไม่ไม่ตีนางซักก็ไม่มีประโยชน์นะ อืม เดี๋ยวผมค่อยคิดทีว่าจะยัดช่องไหนนะครับ เพราะว่า จักรพรรดินีโรซาลินเนี่ย ถ้าเป็นสายรอคือ buff พลังป้องกันไง ส่วนสาย chaos จะเป็น buff พลังโจมตีนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวตู้ แจกตัวละคร ห้า ดาวภาค สอง นะ ซึ่งขอให้ทุกคนโชคดีในการได้ตัวละครที่อยากได้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ